สวัสดีครับก็อยู่กับช่อง Nipattha Prompila นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะไปเล่นเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ก็ไม่รู้นะใช่เกมอ่านอย่างนี้หรือไม่นะครับ อ่า ตอนนี้ ผมก็เล่นมาแค่วันเดียวนะ ตอนนี้พลังของผมก็หมื่นสองแล้วนะครับ โอ้จีนอตผมสามพันสองนะฮะ ส่วนลูกน้องอะตอมิกนะครับ ผมไม่รู้นะว่าใช่ลูกน้องอะตอมิกไหมแต่เท่าที่ศึกษามาคือใช่นะครับ โอเคครับ พลังสองพันสองนะฮะ แตกต่างกันพันหนึ่งนะฮะ ส่วนเจ้าอ้วนตัวนี้แฮมเบอร์เฮดครับ พลังสองพันหนึ่ง ส่วนสปริงบัตเต้ครับผมจะเรียกมันว่าทอมบอย เพราะ ulti มันชื่อว่าทอมบอย มันสั้นดีฮะพันเก้าครับ แล้วก็กอริลล่าไซบอทนะฮะ เป็นหุ่นยนต์ตัวนี้นะฮะ รับพลังพันแปดนะฮะ ส่วนเจ้าตัวเล็กตัวนี้ฮะ คือมังกรดินนะ พลังพันสี่น้อยมากๆนะครับ ตอนนี้ ก็ตัวมีอันตัวนี้สองดาวอยู่ตัวเดียวนะฮะ ก็ยังเล่นไม่ค่อยเก่งนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะไปเล่นกันเลยครับ ผมก็มากดตัวนี้ครับ ผมจะได้อัพนะฮะ ตีไปครับ ตีไปครับ เพื่อนะครับ มันน่าจะได้ดีนะฮะ โอ้โชคดีมากครับ โชคดีครับ เราตีไปครับ เราไม่สนใจนะครับ ตอนนี้ มันมีหมดด้วยนะฮะ มันมีหมดครับ มันมีหมด ย้ำนะครับว่ามีหมด โอเคครับ ก็จะไปตีนิด เอ้ามาตีไม่ได้นะฮะสำหรับวันนี้ งั้น มานี่ก่อน ผม เอาตัวไหนก่อนดีครับ นี่ก่อนแล้วกัน ไปสู้กันครับ กบก็สู้ไปแล้ว นี่ก็สู้ไปแล้ว โอเค ถ้าชนะตอนนี้คือต้องผ่านเหรอ ไม่เข้าใจค่ะ โอเคเดี๋ยวเล่นกันดีกว่า โอเคครับ ผมก็จะพยายามปั้น หลายๆตัวนะฮะ ก็ใครที่เคยเล่นเกมนี้ก็น่าจะรู้นะครับว่ากดเป็นอะไร ส่วนคนที่ไม่เคยเล่นนะครับ ก็ ไปโหลดมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็จะสอนเล่นเองนะฮะ ก็ลอง ไป นะฮะ ulti ทำไม ulti ผมเบาแปลกๆคือปกตินะตีมันก็เข้าสองพันนะ ที่ผมไม่ได้ปล่อย ulti ใช่ไหม อุ้ยแรงครับ ที่มันแรงมาก มันตีอีกสองทีฮะตอนนี้ เนี่ยฮะ แล้วผมก็จะกด ยังไงมันก็ตายฮะ ชัวร์ครับล้านเปอร์เซ็นต์ โอเคครับ อุ้ยเขามีเกาะลืม ตัวหลังตายตัวหน้าไม่ตาย ทอมบอยฮะ ไปครับปั๊มพันผมมีไซตามะช่วยครับ หมัดธรรมดาของไซตามะทีเดียวฮะ เย่ นายเวสคิงฮะ ตัวนี้ผมก็มีนะฮะ ผมก็อาจ อาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ เพราะเล่นมาแค่วันเดียวพลังแค่หมื่นสองไงอ่ะคือวันเดียวผมก็ไม่รู้นะว่าหมื่นสองอ่ะมันเก่งหรือไม่เก่งฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมเล่นทั้งวันทั้งคืนเลย One Punch Man เนี่ย เฮ้ยครับเราก็ตีไปฮะตรงนี้โอ้เข้าพันสองพันสี่ฮะทอมบอยของเรา แล้วก็ตีไปครับสวยครับหุ่นยนต์เราไซบอทไซบอทไซบอทเจอไซบอทครับ เอาเอาเอาไซบอทที่มันมีโล่เฮ้ยผมว่าผมแพ้เนี่ย ไม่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 อย่า วันนี้มาเล่นคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับงั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปเลยกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับมาเล่นคร่าวๆให้ดูนิดเดียวครับเดี๋ยวคลิปหน้าเล่นต่อครับไม่รู้จะได้เล่นไหมนะ คาดเดาไว้ก่อนว่าน่าจะได้เล่นครับ โอเคครับถ้าอยากให้ผมเล่นเกมไหนอีกก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ และคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับไม่รู้จะได้เปิดคอมเมนต์ไหมด้วยนะ บ๊ายบายครับ